ครับดูครับ โอ้โห ตายทองงู <laughs> อันนี้เก้าเก้านะ สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็อยู่กับสร้อยโกเมนจันทบุรีอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรอทครับผมปรอทปรอทเจ้าปัญหานะครับผมปรอทเจ้าปัญหา หน้าตามันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นโอ้ยเดี๋ยว นี่มันเป็นอย่างนี้เป็นเม็ดๆลักษณะมันคล้ายๆน้ำครับ เดี๋ยวผมจะเขี่ยๆให้ดูนะ นี่ไอ้ปรอทนี่มันยังไง มันแสบยังไงนะครับ นี่นะครับจิ้มได้เลย คราวนี้หลายๆท่านนะครับ อ่าเอางี้ฝาเมื่อเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวอยู่โคมคามเลยนะครับ ว่าผู้หญิงได้ซื้อทองจากร้านทองนะครับ ผมแล้วก็ไปใส่พอใส่ได้ไม่นานนะครับ เกิดเป็นรอยขาว อ่าเกิดเป็นรอยขาวครับเขาก็ว่าเลยไปโพสต์ลงโซเชียลนะครับว่า อ่าร้านทองขายทองปลอมมั่งอะไรมั่งนะครับ ผมอ่าคราวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเคสนั้นคนที่เขาโพสต์ลงโซเชียลนะครับ น่าจะเป็นพยาบาลนะครับ ผมอ่าเขาทำงานเกี่ยวกับปรอทนี่นะครับ แล้วคราวเนี้ยเราผมจะมาทำให้ดูคำว่าปรอทกินทองนะครับปรอทกินทอง มันจะทำให้ทองเราอะขาวนะครับ แต่ทองก็คือยังเป็นทองอยู่นะ มันเหมือนเอาไปเคลือบข้างนอกยังไงไม่รู้นี่แหละ อันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องผมจะไม่พูดเรื่องของทฤษฎีนะครับ ผมจะพูดในภาคปฏิบัติเลย และการทำให้เห็นนะครับผม เพราะเรื่องทฤษฎีผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผมอย่างอ่ะอย่างปีเสียตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นของแท้จากฮ่องกงนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูก่อนนี่นะครับ มีใบอันนี้มาให้ด้วยตอนผมซื้อมานะครับ อันนี้ผมจะมาทำต่อสร้อยโกเมนนะครับ ก็คือต่อสร้อยแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตยกกล้องนิดนึงนะครับ นี่เห็นสร้อยไหมครับ แอบขายของนะครับ <laughs> ใครสนใจสอบถามได้ฮะโอเค ไอตัวเนี้ยครับปีเสียตัวเนี้ยมันเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง import มาจากฮ่องกง ส่วนอันนี้เป็นกล่องสปริงนะครับ กล่องสปริงก็คือแบบของผมที่ผมใส่เนี่ย อ่า เป็น มันเป็นตัวล็อกอย่างนี้นะครับ แต่นี้ลูกค้าเข้ามาทำมันบาง ก็เลยทำขึ้นมาใหม่นะครับผม อ่า คราวนี้ผมจะมาทำให้ดู ว่าทองจากสีเหลืองๆเนี่ย มันขึ้นขาว มันขึ้นขาวแบบยังไงนะครับ เอา เดี๋ยวผมจะทำแบบให้เห็นและซูมให้เห็นแบบชัดๆที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตขยับกล้องที ถ้าสมมุติว่าสาวๆนะคลิปนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้หญิงดูนะครับผม ถ้าเป็นผู้หญิงสาวๆดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าคุณใส่สร้อยทองเก้าหกห้าใส่ใส่เครื่องประดับนะครับ แล้วมีอาการขาว ขาวแบบที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับ คุณชั่งใจไว้ก่อนเลยว่าครีมนะครับ ครีมของคุณนะครับ มีพวกสารปรอทอยู่ คุณต้องรีบเปลี่ยนครีมนะครับผม หรือไม่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ครีม แต่คุณทำงานเป็นอาพยาบาล เป็นผู้ช่วยหมอฟันเกี่ยวกับทันตกรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับผมอ่าพวกนี้จะมี ปรอทเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมอ่านั่นก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะอ่าคราวนี้ที่ผมจะทำให้ดู คำว่าปรอทกินทองอย่างตอนนี้นะครับ อ่ามันเป็นแบบนี้อยู่ แล้วผมจะจิ้มมันมาได้ยังไงผมไม่ถนัด วางแปะเลยก็ได้เนาะแปะเลย อ่ะฝา ฝานี้นะครับ แกะไหมแกะดีฝ่า เดี๋ยวทำให้แบบเห็นเห็นกันเลย นี่นะครับ ผมมองผ่านกล้องมันงงมันซูมอยู่ อ่าเดี๋ยวผมจะวางปั๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวดูปฏิกิริยามันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนะครับดูนะครับ อ่าเดี๋ยวดู ดูอีกฝั่งนะครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น นี่ครับมันมีสีขาวๆเกิดขึ้นแล้ว นี่นะครับ โอเคอันนี้มันอาจจะแบบติดกันอยู่นะเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูอีกทีหนึ่งคราวนี้เอาตัวนี้ต่อไปเลย อันนี้เป็นทองเก้าสิบเก้านะครับนี่ผมเสียสละเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ทำด้วยนะซื้อมาตัวเปล่าๆเลย นี่ข้างในมันเป็นรูอยู่นะครับผม วางทับเลยปั๊บ ดูมันจะทำอะไรกับตัวปีเสียผมมั่ง นี่ ตอนนี้มันติดมันติดปีเสียมาแล้ว ดูครับ จะมีคลิปฝรั่งที่ทำเขาเป็นทองทองเก้าเก้าแต่แบบว่าคล้ายๆ เขาเรียกคล้ายๆอะไรนะทองคำเปลวเนาะบางๆอันนั้นจะทำปฏิกิริยาไวมากแต่อย่างผมก็คือ มันเป็นหนาๆอยู่ ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวดูสักครู่ นี่นะครับ ตอนนี้มันเกาะอยู่ อ่าเดี๋ยวผมจะออกมา อันนี้คือทองแท้ๆนะที่ผมทำอยู่สองชิ้นนี้ นี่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  เดี๋ยวผมจะทำการเช็ดแต่ผมขออนุญาตซูมออกก่อนนะครับผมอ่านี่ ผมลืมทิชชู่ เย็ดเค รอแป๊บครับทิชชู่ก่อน โอเคตอนนี้เราได้ทิชชู่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ด ผมไม่ค่อยจะโดนมันเท่าไหร่นะไอ้ประหลอดเนี่ย อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวซูมก่อน จะเช็ดนะดูดูมันจะออกหมดไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สี สีเปลี่ยนไปเลยนะครับกลายเป็นสีขาวสีขาวสีเหมือนแบบชุบทองคำขาวครับเห็นไหมครับ อันนี้คือโดนประหลอดนะครับอ่ะดูดู อันนี้ปีเสีย อันนี้ผมจะเช็ด ดูครับ ดู ใครใครเห็นนะครับก็ต้องบอกว่าไอตัวปีเสียเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นทองเก้าเก้านะครับ ดูครับผม ไม่ออกด้วย ดื้อดึง คราวนี้ถ้าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้เราจะทำไงครับ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่างเข้าไปร้านทองครับ บอกเขาได้เลย ถ้าอย่างกรณีเคสผมนะผมจะมีอุปกรณ์ครบ ผมหาขาตะ โอ้ยมึงถ่ายคลิปไม่เตรียมอุปกรณ์เลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ โอเคครับผม ผมได้ไฟมาแล้ว ก็ไอหัวไฟเจ้าปัญหาชิ้นเดิมของผมนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำที่จริงจะใช้น้ำกรดนะครับ เดี๋ยววางข้างๆนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะซูมออกเนาะ อ่านี่ ใช้ไฟไฟเป่าดูจะมันจะออกไหม เห็นไหมครับ โอ้โห ไวมาก เดี๋ยวปักคีบก่อนปักคีบปักคีบ อ่ะโอเค อุปกรณ์พร้อมครับผม จริงจังละ จริงจังละโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมุ่งสังเกตเห็นตัวปีเสียไหมครับ ตอนนี้มันขาวโพลนทั้งตัวเลยครับ ดูครับ โอ้โห ตายทองงู <laughs> อันนี้เก้าเก้านะครับ โอ้สุดยอด ไวมาก ไวมาก อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเป่าอีกทีนะครับ เอาน้ำกรดมาละ คราวนี้พอผมจุ่มเสร็จเนี่ย มันต้องเป็นสีทองแล้ว นะครับ จุ่มให้มันแดงๆ ถ้าใครมีอุปกรณ์มีไฟแบบที่ผมก็คือทำเองได้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ให้ไปร้านทองก็จัดการให้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เริ่มเป็นสีทองละ โอเค คราวนี้ไอตัวปีเสียผมเนี่ย มันจะหายไหมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ ดูมันจะหายไหม อันนี้คือเก้าเก้านะครับ ผมดูในกล้องผมไม่ถนัดเลย งง มันหลงทิศ โอเคนะครับ เห็นควันไหมครับ นี่ควันมันเนี่ยคืออันตรายมากเลยนะครับ เห็นไหมสีเริ่มเปลี่ยน อือหือ ครับ มาละ อันนี้คือมันกินไปเยอะมากเลยนะ นี่ครับ เหลืองมาละ แก๊ส เป็นจังไดหมดเหรอ ชัดเจน แก๊สหมด อะไรวะ โอเคครับ คือเป่า <laughs> คือเอาเป็นไงเข้าใจตรงกันครับ ถ้าเป่าไฟนะครับ มันจะออกนะครับ แต่มันก็จะไม่ไม่ไม่เงาเหมือนช่วงตอนแรกครับแต่เราก็ขัดชุบได้นะครับผม อ่า โหแต่เมื่อกี้ถ้าใครเห็นช่วงนั้นนะครับ ไวมาก ผมไม่ได้ทันได้สังเกตด้วยนะ ตัวปีเสียเราขาวเลย นี่นะครับ ไวมาก เดี๋ยวฟังเสียงผมจุ่มน้ำนะครับ ได้ยินไหมครับ อ่า นี่ อันนี้คือตรงที่ผมทาไว้ตอนแรกนะครับ นี่ตรงนี้ กลับมาเป็นทองเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็เป็นทองนั่นแหละ แต่คือแก๊สหมด ตายแล้ว ครับผม คราวนี้สาวๆนะที่อ่ะเห็นพื้นนี้ผมทำให้เห็นเห็นนะครับ ว่าถ้าคุณใช้ครีมที่มันมีปรอท คุณจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำทองเดี๋ยวค่อยไปเอาไปเปลี่ยนที่ร้านทองได้นะครับ คุณเลิกใช้ครีมตัวนั้นก่อนนะครับ แล้วก็หาซื้อครีมใหม่นะครับ ที่มันมีอย.นะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย อ่าอะไรอะ อย.มีอย.อันนี้ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับผมก็ไม่ค่อยเพราะส่วนตัวเองผมก็ไม่ได้ใช้ครีมเท่าไหร่ แป้งผมยังไม่ทาเลยครับผม อันนี้ก็ขอฝากขายของนิดนึงนะครับผม ครับทางเราเป็นโรงงานรับผลิตจิวเวลรี่ครบวงจรนะครับนี่ครับเครื่องประดับสร้อยโกเมนแหวนเพชรแหวนพลอยนะครับทำได้หมดครับผม ได้รับของจากเราของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับท่านใดที่ อ่า อยากรู้อะไรเกี่ยวกับจิวเวลรี่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม